พอดีครอบครัวอยู่ที่นี้ครับก็เลยอยากจะดูแลครอบครัวแล้วก็ประชาชนนะครับได้ช่วยชาวบ้านนะครับเวลาน้ำท่วมเวลาเกิดเหตุอะไรก็คือ ผมต้องลงไปช่วยครับไม่ประมาทครับทุกวันนี้ก็คือไม่ประมาทไม่กังวลครับชินแล้วครับเพราะผมเลือกที่จะมาเป็นแล้วครับก็ภูมิใจครับ ภูมิใจที่ได้ดูแลครอบครัวแล้วก็ดูแลประชาชนครับตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
เสียงสะท้อนผ่านคำพูดที่เปื้อนรอยยิ้มออกจากปากด้วยความภาคภูมิใจที่กลั่นกรองมาจากหัวใจได้ปฏิบัติหน้าที่อส.อย่างไม่มีเงื่อนไขของหมู่โทณัฐวุฒิวงศ์จันทร์ตำแหน่งสมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดนที่ทำมากว่า 5 ปีแล้ว การปฏิบัติงานจุดตรวจต่างๆก่อนเข้าตัวเมืองจึงเปรียบเสมือนด่านหน้าที่คอยตรวจตราเฝ้าเวรยามหวังสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ทั้งการตรวจค้นยานพาหนะและบุคคลต้องสงสัยดังนั้นการทำหน้าที่อส.ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จึงเป็นเกราะชั้นแรกๆที่ต้องปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเพื่อสร้างความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็ตื่นเช้ามา6 โมงเช้าต้องรปภ.พระครับแล้วก็พอช่วงบ่ายโมงก็ลงมาตั้งด่านครับตรวจสกัด กั้นพวก ผู้ก่อการร้ายครับแล้วก็ กลางคืนก็จะ2 ทุ่มก็จะลงมาอีกรอบนึงครับลงมาตั้งด่านอีกรอบนึงครับ ได้ช่วยเหลือประชาชนครับ ก็เวลามีอะไรมีเกิดเหตุอะไรก็คือว่า ครับลงมาช่วยตลอดครับ เวลาชาวบ้านคือชาวบ้านจะไปเรียกครับบางทีเกิดเหตุอะไรแบบนี้ชาวบ้านจะไปตามมาแล้วก็ผู้บังคับบัญชาก็ให้กำลังใจอยู่ครับ
การทำงานของอส.ที่ชีวิตเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายที่ไม่อาจรู้ว่าวันไหนจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาระหว่างปฏิบัติหน้าที่การทำงานที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อสร้างความปลอดภัยการทำงานที่เสี่ยงทุกช่วงเวลาจนทำให้บางคนจากไปอย่างไม่มีวันกลับโดยไม่มีโอกาสบอกลากับครอบครัวหรือบางคนต้องพิการทั้งๆที่เป็นเสาหลักของครอบครัวสิ่งนี้มันยุติธรรมแล้วหรือกับสิ่งที่อส.และครอบครัวได้เสียสละจากการปกป้องคุ้มครองเพื่อให้พี่น้องชายแดนใต้ได้อยู่ดีมีสุข
ยืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับว่าพี่น้องอสของพวกเราปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจครับเพราะส่วนใหญ่ เป็นคนในพื้นที่เป็นพี่น้องชาวยะลาจริงๆฉะนั้นพี่น้องอสทุกคนเนี่ยจะรักบ้านของตัวเองมากๆแล้วก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ดูแลสารทุกข์สุขดิบดูแลความปลอดภัยของทุกๆท่านนะครับเพราะว่า ถ้าเห็นเครื่องแบบอสที่ไหนให้ท่านอุ่นใจได้เลยว่าบุคคลเหล่านี้ อยู่ที่ไหนความปลอดภัยก็อยู่ที่นั่นครับ
เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความสูญเสียอส.ไปจำนวนไม่น้อยแต่สิ่งนี้ไม่อาจบั่นทอนจิตใจอส.ได้แต่กลับสร้างความมุ่งมั่นตั้งใจว่าพวกเขาเหล่านี้จะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญเพื่อป้องกันบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองให้มีความปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้จากการทำหน้าที่ด้วยความเสียสละและทุ่มเทของอส.ชายแดนใต้